สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ add ไลน์มาได้เลยครับค่ำคืนนี้ศึก ยูโร 2020 เดินทางมาถึง 2 คู่สุดท้ายในรอบ 16 ทีม สิงโตคำรามอังกฤษ เปิดเวมบลีย์พบกับอินซีเล็กเยอรมนี เจ้าถิ่นของเกเรตเซาเกตเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มดีด้วยผลงานชนะ 2 เสมอ 1 และไม่เสียประตูให้ใคร คืนนี้แนวรุกคาดว่าจะส่งฟิลโฟเดน ลาฮิมสเตอร์ลิง และแฮร์รี่เคน ส่วนทัพอินซีเล็กของโยคิมเลิฟเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม F โดยผลงานชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 และเสียประตูทุกนัด คืนนี้ 3 แนวรุกคาดว่าจะใช้ไคฮาวเวิร์ต แช็กนาบี้ และโทมัสมุลเลอร์ คู่นี้สู้กันสนุกดุเดือดอย่างแน่นอน แต่สิงโตคำรามได้เปรียบเล่นในบ้าน บวกกับเสียงเชียร์จะกระตุ้นให้ทีมชาติอังกฤษบดเอาชนะเยอรมนีไปได้ ส่วนอีกคู่เวลาตี 2สวีเดนพบกับยูเครน สนุกสูสี มีโอกาสยื้อถึงต่อเวลา สรุป 2 คู่ที่เด็ดคืนนี้ อังกฤษ ยูเครน ผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.